บทที่สามสิบสี่ กล่าวจบเมืองเฉียวเอ๋อก็สั่งให้สาวใช้ทั้งหมด เดินไปถมน้ำลายใส่เนียนเซี่ยคนละครั้งเดิมเนียนเซี่ยคิดว่าคงแค่ถูกโบยรอบหนึ่งคิดไม่ถึงเลยว่าจะถูกลบหลู่เช่นนี้เหล่าสาวใช้ได้ยินพฤติกรรมของนางก็ดูแคลนเป็นอันมากพวกนางจึงพากันถมน้ำลายรดหน้าอย่างสุดแรงราวกับกลัวว่าหากถมไม่แรงพอจะทำให้ฮูหยินน้อยไม่พอใจใบหน้าของเนียนเซี่ยเต็มไปด้วยคราบน้ำลายสกปรกไหลหยดลงมาเป็นทางนางอยากจะหลบแต่สาวใช้ท่าทางดุดันสองคนก็จิกเส้นผมของนางเอาไว้บังคับให้เงยหน้ารับการลงโทษต่อไปในที่สุดทุกคนก็ถมน้ำลายใส่หน้านางจนครบสีหน้าของเนียนเส้นในยามนี้ซีดขาวไร้สีเลือดร่างทางร่างสั่นระริกเมืองเฉียวเอ๋อกล่าวต่อว่า พาไปที่ห้องเก็บฟืนแล้วหางานอะไรก็ได้ให้นางทำเรื่องนี้ถึงได้จบลงเนื่องจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์มีไม่น้อยเรื่องนี้จึงแพร่กระจายไปทั่วโจรอย่างรวดเร็วถึงตอนนี้ทุกคนต่างก็รู้แล้วว่าหากคิดยั่วยวนโหเย่ย่อมไม่มีจุดจบที่ดีแน่แต่ละคนจึงตั้งอกตั้งใจทำงานไม่กล้าเกียจค้าน ยิ่งไม่กล้าคิดนอกลู่นอกทางเมืองเฉียวเอ๋อจัดการเนี่ยเสียเสร็จก็ไปรายงานให้เซียวซึงฮวารู้ยามนี้เซียวซึงฮวากำลังนั่งอยู่ในเรือน ข้างกายมีซีชุนช่วยทาครีมถนอมผิวลงบนมือให้ส่วนเหลียนชิวกำลังยกน้ำบ๊วยเย็นๆมาให้ดื่ม นั่งสิเซียวซึงฮวากล่าวจะหันไปสั่งสาวใช้ว่า ไปยกน้ำบ๊วยมาให้ฮูหยินน้อยด้วยเหลียนชิวรับคำแล้วเดินออกไปส่วนซีชุนก็ทาครีมให้เซียวซึงฮวาเสร็จพอดีเมืองเฉียวเอ๋อมองมือของแม่สามีเห็นมือของอีกฝ่ายไม่หยาบกร้านเหมือนก่อนสำยังขาวเนียนเรียบเลื่อนขึ้นมากก็ยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านแม่ท่านนี่ยิ่งนานวันก็ยิ่งสาวขึ้น ข้าว่าไม่เพียงแค่มือเท่านั้นแม้กระทั่งใบหน้าก็ขาวขึ้นมากราวกับจะเปล่งแสงได้อย่างนั้นล่ะ เซียวซึงฮวาได้ยินลูกสะใภ้พูดเช่นนี้ก็พอใจ เมื่อก่อนไม่รู้ใจคิดแต่ว่าฮูหยินสูงศักดิ์เหล่านั้นหน้าตางดงามเหลือเกินเห็นชัดๆว่าอายุมากแล้วแต่กลับดูไม่แก่สักนิดบัดนี้ได้มาอยู่บนกองเงินกองทองถึงได้รู้ว่าที่แท้พวกนางมีวิธีบำรุงผิวพรรณมากมายซ้ำยังไม่ต้องออกไปตรากตรำทำงานตากลมตากแดดเหมือนพวกเราสมัยก่อน ย่อมต้องมีรูปโฉมงดงามเป็นธรรมดา ชีวิตที่แสนสุขสบายเช่นนี้เสี่ยวซึงฮวาย่อมชื่นชมไม่พูดถึงเรื่องอื่นแค่เรื่องที่มีนมวัวให้แช่มือทุกวันก็นับว่าหรูหราฟุ่มเฟือยมากแล้วเมื่อก่อนนมวัวเป็นของราคาแพงมากจนไม่อาจตัดใจซื้อมาให้เพ่ยเหิงดื่มเสียด้วยซ้ำแต่ตอนนี้กลับสามารถเอามาแช่มือตอนนี้คิดขึ้นมาชีวิตในวัยสามสิบปีที่ผ่านมาของนางนับว่าเสียเปล่าจริงๆเมืองเฉียวเอ๋อเห็นเช่นนี้ก็ยิ้มออกมา ท่านแม่นับวันท่านก็ดูมีสง่าราศีสมเป็นโหฮูหยินมากขึ้นเรื่อยๆเลยเจ้าค่ะ เสี่ยวซึงฮวาส่งค้อนให้ลูกสะใภ้ ข้าเป็นอะไรก็ดูเหมาะสมทั้งนั้น ว่ามาเจ้าจัดการกับเนียนเส้นอย่างไรบ้าง เมืองเฉียวเอ๋อได้ยินเช่นนี้ก็รีบเล่าให้แม่สามีฟังอย่างละเอียดว่าตนเองจัดการเนียนเส้นอย่างไรเสี่ยวซึงหัวพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ทำดีมากนับตั้งแต่นี้ไปดูสิว่ายังมีใครกล้าคิดนอกลู่นอกทางอีกไหม นางหันไปมองเมิ่งเฉียวเอ๋อแล้วกล่าวต่อเพียงแต่คำพูดของเจ้าที่กล่าวออกไปวันนี้ออกจะหยาบคายไปหน่อยเจ้ายังคงติดคำพูดสมัยที่ยังทำงานอยู่ในร้านขายเนื้อมา หากเป็นสะใภ้ชาวบ้านทั่วไปก็แล้วไปแต่ตอนนี้เจ้าเป็นฮูหยินน้อยของโจรเจิ้นโกโห ต่อไปก็ต้องเป็นผู้ปกครองบ้านดังนั้นเจ้าต้องทำตัวให้สมกับเป็นฮูหยินตระกูลใหญ่จะเอาแต่คำพูดว่านางแพร่สยายจนติดปากใครได้ยินเข้าไม่ต้องหัวเราะเยาะเจ้าหรอกหรือ พูดถึงเรื่องนี้ซิวเหมยนับไม่หน่วยก้านไม่เลวนางเป็นบุตรสาวของบัณฑิตนิสัยก็สุภาพเรียบร้อย แต่เมิ่งเฉียวเอ๋อฟังแล้วกลับกล่าวว่าท่านแม่พูดถึงซิ่วเหมยแล้วข้าว่าแม้สุขภาพของนางจะแข็งแรงดีแล้วแต่ก็ยังไม่สดชื่นนักดูท่าคงมีเรื่องทะเลาะกับหนิวต้านแน่เจ้าค่ะ เสี่ยวซิงหัวได้ยินเช่นนี้ก็เงียบไปครู่หนึ่งแม่ก็ว่านางไม่สดชื่นแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร ฮ่า นางก็อ่อนไหวเกินไปตอนนี้ครอบครัวเราย้ายมาอยู่ที่เมืองเอี้ยนจริงกลายเป็นคนในสังคมชั้นสูงเฉียนหวินอาจมีกิริยาท่าทางผิดแผกไปจากเดิมคงทำให้นางคิดมากสินะ อาจเป็นเช่นนั้นก็ได้เสี่ยวซึงฮวาสายหน้าพลางทอดถอนใจแม้ว่าเฉียนหวินมีเรื่องที่ทำไม่ถูกหลายเรื่องเช่นกัน ช่างเถิดสองคนนั้นจะทะเลาะกันก็ปล่อยพวกเขาไปไม่ใช่เด็กๆแล้วใช้แม่อย่างข้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวทุกเรื่องก็คงไม่ได้ตอนนี้แม่มีเรื่องสำคัญจะไหว้วัดให้เจ้าทำ ท่านแม่เรื่องอะไรหรือเจ้าคะ เสี่ยวซึงฮวายกมือขึ้นเป็นเชิงบอกให้เหล่าสาวใช้ถอยออกไปจากนั้นจึงพูดขึ้นว่า เมื่อวานตอนเดินทางเข้าวังมีผู้คนตามท้องถนนไม่น้อยเจ้าถ่ายสิว่าแม่มองเห็นใคร ใครหรือเจ้าคะ เสี่ยวซึงฮวาลดเสียงให้เบาลง แม่เห็นอาหกของเจ้า ฮะอาหกมาเมืองหลวงอย่างนั้นหรือ อืมพูดถึงหลัวชิงอี้เสี่ยวซึงหัวก็อดทอดถอนใจไม่ได้หลัวชิงอี้ผู้นี้เคยช่วยชีวิตนางเอาไว้หลังจากนั้นก็เคยช่วยเหลือนางอีกหลายครั้งเรียกได้ว่าเป็นผู้มีพระคุณของนางอย่างแท้จริงตอนนั้นนางกับภรรยาของหลัวชิงอี้สนิทสนมกันราวกับพี่น้องแท้ๆก่อนที่ภรรยาของหลัวชิงอี้จะจากไปได้ฝากฝังเขาเอาไว้กับนางความหมายก็คือให้เขากับนางจับคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อไปตอนนั้นนางก็รู้ว่าหลัวชิงอี้คิดอย่างไรแต่หลังจากที่นางคิดว่าเสี่ยเทียนต้านได้จากไปแล้วนางก็ไม่สนใจจะใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากับใครอีกนางคิดแต่จะเลี้ยงดูลูกๆให้เติบใหญ่มีหลานให้อุ้มนางก็พอใจแล้วหลัวชิงอี้รู้ว่านางไม่อยากแต่งงานใหม่ก็ไม่ยอมตายใจเขาอดทนเฝ้าอยู่ข้างกายนาน สามสี่ ปี สุดท้ายนางเห็นว่าปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปก็คงไม่เหมาะสมนัก ซ้ำหลัวชิงอี้เองก็ไม่เลวเขาเป็นมือปราบอยู่ในอำเภอนับได้ว่าเป็นบุรุษที่ดีคนหนึ่งหากนางแต่งงานกับเขาก็ไม่นับว่าเสียชาติเกิดเช่นกันคิดได้เช่นนี้นางก็ยอมใจอ่อนหลังจากปรึกษากับลูกๆและลูกๆก็เห็นชอบด้วยนางก็ตกลงกับเขาว่าพวกเราก็อายุมากแล้วไม่จำเป็นต้องจัดงานพิธีใหญ่โตแค่เลือกวันดีและสองครอบครัวย้ายมาอยู่ร่วมกันเท่านั้นก็พอแล้วใครจะคิดว่าจู่ๆเสี่ยวเทียนตั้นที่ยังไม่ตายก็โผล่ออกมาแถมยังได้ดิบได้ดีเป็นขุนนางใหญ่การแต่งงานกับหลัวชิงอี้จึงล้มเลิกไปโดยปริยาย จริงๆในคืนที่เกิดเรื่องนางแอบออกจากบ้านไปทางประตูหลังเพื่อไปพบหลัวชิงอี้แต่พอไปถึงบ้านของเขากลับได้ยินว่าหลัวชิงอี้ถูกนายอำเภอส่งไปทำงานที่ต่างเมืองในวันนั้นพอดีนางเข้าใจในทันที นายอำเภอย่อมรู้ว่าหลัวชิงอี้ทำงานอยู่ในอำเภอกำลังจะแต่งงานกับหญิงม่ายเช่นนางพอได้ยินว่าเจิ้นกัวโหผู้นี้มีอำนาจล้นฟ้ายอมรับว่านางเป็นภรรยาเขาย่อมไม่กล้าปล่อยให้หลัวชิงอี้เข้ามาก่อกวนจนเสียเรื่องดังนั้นจึงใช้อำนาจส่งหลัวชิงอี้ไปทำงานเสียไกลลิบนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเสี่ยวเซียงหอก็ได้แต่กัดฟันเรื่องมาถึงขั้นนี้นางเองก็ได้แต่พาลูกๆมาอยู่ในเจินเจิ้นโกโหแล้วหลัวชิงอี้เอ๋ยหลัวชิงอี้ท่านมาหาข้าแบบนี้มิเป็นการก่อเรื่องวุ่นวายให้ตนเองหรอกหรือ ตอนนี้เสี่ยวจันถิงเป็นใครหลัวชิงอี้จะไม่รู้ได้อย่างไรหากเสี่ยวจันถิงรู้เข้าเกรงว่าคงไม่ยอมปล่อยหลัวชิงอี้ไปแน่ เสี่ยวซึงหัวยังจำได้ดีว่าตอนนั้นเสี่ยวเทียนต้านซ้อมพี่อี้เอ๋อเสียจนหน้าบวมจมูกหักเมื่อมาคิดถึงตรงนี้เสี่ยวซึงหัวก็พึมพำขึ้นว่า เมืองเฉียวเอ๋อเจ้าต้องไปทำเรื่องหนึ่งแทนแม่เรื่องนี้จะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด เรื่องอะไรเหรอเจ้าคะเกี่ยวข้องกับอาหกใช่หรือไม่ใช่เสี่ยวซึงหัวจ้องตามเมืองเฉียวเอ๋อเจ้าไปสืบดูตามโรงเตี๊ยมว่าพอจะหาตัวอาหกของเจ้าได้หรือไม่หากว่าพบแล้วก็มาบอกแม่นางกล่าวอย่างยากลำบากไม่ว่าอย่างไรแม่ก็อยากพบเขาสักครั้ง ถึงอย่างไรก็เป็นคนที่เคยคิดแต่งงานด้วยนางจึงอยากพูดคุยกับเขาอีกสักครั้งถือเป็นการบอกลาเมืองเฉียวเอ๋อนิ่งอึ้งไปสุดท้ายก็พยักหน้า เจ้าค่ะข้าจะไปจัดการให้ เสี่ยวซึงหัวกำชับว่า อาหกของเจ้าเป็นคนประหยัดมีเงินก็ไม่ยอมใช้เจ้าลองไปหาตามที่พักราคาถูกดูก็แล้วกัน เมืองเฉียวเอ๋อฟังแล้วก็อดทอดถอนใจไม่ได้ท่านแม่ข้าเข้าใจดีจนกระทั่งเมืองเฉียวเอ๋อออกไปเสี่ยวซึงหัวยังคงนั่งนึกถึงความหลังอยู่บนเก้าอี้ไม้จันราคาแพงหลังจากนิ่งงันไปครู่ใหญ่นางก็ถอนใจคำหนึ่งก่อนจะพึมพำว่า หลัวชิงอี้ท่านจะแค้นข้าหรือไม่ชาตินี้ข้าคงต้องผิดต่อท่านแล้ว เย็นวันนั้นเมื่อเสี่ยวจันถิงกลับมาก็เห็นภรรยาของตนเองดูเสื่องซึมไม่ยิ้มแย้มเหมือนเคยเขานั่งลงข้างๆพลางถามนางด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เป็นอะไรไป เสี่ยวซึงหัวเหลือบมองเขาแวบหนึ่ง ไม่มีอะไรอากาศร้อนก็เลยเบื่อเบื่อ เสี่ยวจันถิงที่ยินเช่นนี้ก็กล่าวว่า เมืองเอี้ยนจิงร้อนอบอ้าวกว่าอำเภอไปหวานจือนี่เพิ่งเข้าฤดูร้อนผ่านไปอีกสักพักจะยิ่งร้อนกว่านี้หากเจ้าทนไม่ไหวข้าจะทูลขอลาหยุดกับฝ่าบาทแล้วพาเจ้ากับลูกๆไปเที่ยวที่เขาปี้สู้ที่นั่นอากาศเย็นสบายกว่าที่นี่มาก เสี่ยวซึงฮวาฟังแล้วย่อมไม่เห็นด้วยนางคิดว่าหากไปเขาปี้สู้อะไรนั่นแล้วคลาดกับหลัวชิงอี้ชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้พบหน้าฝ่ายนั้นอีกดังนั้นจึงรีบเอ่ยว่า ช่างเถิดตั้งแต่กลับมาเมืองหลวงท่านก็มีงานยุ่งจนแทบจะไม่ได้กลับบ้านอยู่แล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงจะขอลาหยุดไปเขาปี้สู้อะไรนั่นหากมีวันหยุดจริงๆไม่สู้กลับไปไหว้ท่านแม่ที่หมู่บ้านต้าจวนจือจะดีกว่า ปากกล่าวเช่นนี้แต่ในใจย่อมรู้ดีว่าเขาปี้สู้อยู่ใกล้ๆเมืองเอี้ยนจริงแต่หมู่บ้านต้าจวนจืออยู่ห่างไกลเป็นพันลี้จะขอลางานง่ายๆได้อย่างไรไม่ผิดจากที่คาดเสี่ยวจันถิงกล่าวว่า เรื่องขอลากลับบ้านเกิดคงต้องรอไปอีกสักพักตอนนี้เจ้าไม่สดชื่นนักเป็นเพราะเพิ่งเข้ามาอยู่ในจวนแล้วรู้สึกเบื่อใช่หรือไม่หากเป็นเช่นนี้พรุ่งนี้ข้าจะขอให้ชัยเย่เชิญคนมาลองนิ้วให้ฟังแล้วจัดเรียงสักโต๊ะจะได้คืนเครงขึ้นบ้าง พูดถึงเรื่องนี้เสี่ยวจันถิงจึงนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ข้าจำได้ว่าเมื่อก่อนเจ้าชอบฟังคนร้องงิ้วมากทุกครั้งที่เข้าไปในตัวเมืองเจ้ามักจะยืนฟังอยู่ตรงนั้นไม่ยอมขยับไปไหน นางในตอนนั้นมักจะยืนแหงนหน้าเบิกตามองเหมือนชื่นชอบเรื่องที่กำลังฟังเอามากๆเสี่ยวซึงหัวได้ยินเขาพูดเช่นนี้ก็ยิ้มออกมา ใช่ตอนนั้นข้าชอบฟังคนร้องงิ้วแต่พอไม่มีทั้งเงินทั้งเวลาก็เลยไม่มีโอกาสฟังแต่ตอนนี้กลับสามารถเชิญมาร้องให้ฟังถึงที่บ้านได้ สองสามีภรรยากำลังพูดคุยกันอยู่สีชุนก็เข้ามารายงานว่า ฮูหยินจวนอันนันโหส่งเทียบเชิญมาเจ้าค่ะเสี่ยวจันถิงได้ยินเช่นนี้ก็เอ่ยทักขึ้นว่าวันนั้นเห็นเจ้าสนิทสนมกับนางดี เสี่ยวซึงฮวาพยักหน้า อืมตอนแรกนางกับคนอื่นๆแอบนินทาข้าลับหลังแต่ถูกข้าจับได้จากนั้นก็หันมาประจบเอาใจข้าแถมยังเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ข้าฟังอีกด้วย ข้าไม่รู้จักฮูหยินของอันนานโหแต่รู้จักอันนานโหดีเขาเป็นโหเย่ที่ไร้อำนาจไม่คิดแข่งแย่งชิงดีกับใครเจ้าอยู่ในเมืองหลวงไม่มีคนรู้จักในเมื่อฮูหยินของอันนานโหหยิบยื่นไมตรีมาให้วันหลังเจ้าก็เชิญนางมากินเลี้ยงฝั่งนิ้วด้วยกันเถิดจะได้มีเพื่อนคุย ก่อนหน้านี้เสี่ยวจันถิงเคยสนใจว่าฮูหยินบ้านไหนเป็นอย่างไรคุณหนูบ้านไหนเป็นอย่างไรเสียที่ไหนแต่ตอนนี้เห็นเสี่ยวซึงฮวาเพิ่งมาอยู่ที่เมืองเอี้ยนจริงแถมยังดูไม่สดใสนักเขากลัวว่านางจะเบื่อก็เลยเสนอความคิดนี้ขึ้นมาเสี่ยวซึงฮวาไม่ได้สนใจเรื่องนี้สักนิดแต่เมื่อสามีเสนอนางก็พยักหน้ารับส่งๆไป นางเปิดเทียบเชิญออกดูแต่อ่านไม่เข้าใจ ก็เลยให้เสี่ยวจันถิงช่วยอ่านแทน เสี่ยวจันถิงกวาดตามองรอบหนึ่ง ที่แท้สองสามวันข้างหน้า ฮูหยินของอาหนานโหผู้นี้จะจัดงานเลี้ยงชมดอกไม้ฤดูร้อน ก็เลยส่งเทียบเชิญมาให้เสี่ยวซึงฮวา ซ้ำยังนัดหมายว่าจะชวนนางไปไหว้พระที่วัดหลานการอีกด้วย เหนียนชิ่วยกลิ้นจี่ลอยแก้วเข้ามาให้พอดี เสี่ยวซึงฮวารับมาดื่มช้าๆ จริงๆไม่ต้องไปเขาปี้สู้หรอก อากาศร้อนแบบนี้ มีลิ้นจี่ลอยแก้วสักชาม ข้าก็พอใจแล้ว เสี่ยวจันถิงได้ยินเช่นนี้ก็ชะงักไป พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่านางกำลังกินลิ้นจี่ลอยแก้วอย่างอร็ดอร่อย สีหน้าบอกชัดว่าพึงพอใจมาก จู่ๆเขาก็รู้สึกขมปร่าในลำคอ สมัยก่อนตอนที่อยู่ด้วยกัน ไม่เคยมีน้ำแข็งให้ใช้ เพราะมีแต่คนร่ำรวยเท่านั้น ถึงจะมีปัญญากินและใช้น้ำแข็ง ต่อมานั้นก็ต้องเลี้ยงดูลูกๆ ด้วยความยากลำบาก ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะมีลิ้นจี่ลอยแก้วแช่เย็นให้กิน คิดแล้วก็รู้สึกว่า ชาตินี้เขาติดค้างนางมากมายเหลือเกิน ตอนที่จากบ้านมา เขาคิดว่าวันเวลาอีกยาวไกล ลูกผู้ชายสมควรต้องออกไปสร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อที่ภรรยาจะได้มีชีวิตอย่างที่ไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อน ตอนนี้นับได้ว่าความฝันเป็นจริงแล้ว แต่พอนึกถึงความยากลำบากที่นางต้องเผชิญในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาก็ไม่รู้สึกสบายใจเลยสักนิด ยิ่งนึกถึงเรื่องที่ทะเลาะกันกับนางเมื่อวาน เขาก็ยิ่งรู้สึกผิด ชายหนุ่มหย่อนกายนั่งลงข้างๆ เห็นนางกินหมดแล้ว ก็รับชามมาพลางกล่าวเสียงอ่อนโยน ซึ่งฮาวาวันนี้ข้าไปที่จวนป๋อเย่อ๋อง ท่านหญิงหนิงเซียนก็อยู่ด้วย เสี่ยวซึงฮวาชะงัก ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยความประหลาดใจ นางแอบสั่งให้เฉียนวินคอยจับตามองอยู่แล้ว แต่คิดไม่ถึงเลยว่าอีกฝ่ายจะเป็นฝ่ายพูดถึงท่านหญิงหนิงเซียนขึ้นมาเอง ถึงข้าจะเห็นนางเป็นแค่เด็ก สำยังเป็นธิดาของป๋อแย่อ๋อง ดูไม่น่าจะเป็นคนเจ้าเล่ห์กลิ้งกลอก แต่ในเมื่อเจ้าบอกว่าเรื่องปูในวังเป็นแผนการของนาง แม้ไม่เห็นด้วยตาตนเอง ข้าก็ควรเชื่อเจ้า ได้ยินเขาพูดเช่นนี้ เสี่ยวซึงหัวก็ประหลาดใจไม่น้อย หรือว่าวัวหัวรั้นจะรู้จักกลับตัวด้วย เสี่ยวเทียนต้านรู้จักคิดว่าเป็นความผิดของตนเองด้วยอย่างนั้นหรือ วันนี้ไปเยี่ยมคารวะป๋อแย่อ๋อง ข้าจงใจนั่งห่างๆนาง เพราะเกรงว่าผู้อื่นจะเข้าใจผิด ประกอบคิดว่าในเมื่อเจ้าไม่ชอบนาง ข้าก็ไม่ควรทำให้เจ้าไม่สบายใจ เสี่ยวเซียงหัวมองใบหน้าแข็งกระด้างของเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง สุดท้ายก็หัวเราะออกมา ลำบากท่านหรือเปล่า จริงๆแล้วท่านไม่คิดว่าสาวน้อยคนหนึ่งจะทำอะไรแบบนั้นได้ แต่ท่านก็ยอมเชื่อข้า พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกจริงๆ เสี่ยวเจียนถิงได้ยินแววเสียดสีในน้ำเสียงของนางก็จนใจ ซึ่งฮว่าระหว่างเรามีอะไรที่พูดออกมาตรงๆไม่ได้บ้าง สำหรับข้านางเป็นแค่บุตรสาวของเพื่อนเก่าเท่านั้น หากเจ้าคิดว่านางไม่ดี ข้ายอมเลือกที่จะเชื่อเจ้ามากกว่าคนนอก ที่ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆอยู่แล้ว คนที่ไม่มีความสำคัญใดๆ เสี่ยวซึงฮัวได้ยินเช่นนี้ก็อารมณ์ดีขึ้นมา ข้าพูดไม่ผิดจริงๆ ตอนนี้ท่านรู้จักพูดจาอ่อนหวาน เอาอกเอาใจผู้หญิงด้วย ข้าเองก็ไม่ได้คิดว่าท่านต้องห่างเหินจากเพื่อนเก่า เพียงแค่อยากได้ยินท่านแสดงจุดยืนก็เท่านั้น ในเมื่อท่านพูดออกมาแบบนี้ ต่อไปข้าก็จะไม่ยกเอาเรื่องธิดาของป๋อเย่อ๋องอะไรนั่น มาพูดเสียดสีท่านอีก เสี่ยวจันถิงเห็นนางยิ้มแย้มเช่นนี้ ก็ถอนใจโล่งอก เขายื่นมือไปคว้าร่างนางมากอดไว้เบาๆ ซึ่งฮาวาทำไมข้าถึงรู้สึกว่ารอยยิ้มเมื่อครู่ของเจ้า มีอะไรบางอย่างผิดปกตินะ ทำไมรังเกียจว่าข้ายิ้มไม่สวยหรือ ไม่ใช่ แต่ข้ารู้สึกว่าเจ้ามีความในใจบางอย่าง จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเมื่อเช้าตอนออกจากบ้าน รอยยิ้มของนางดูราวกับซ่อนคมมีดเอาไว้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนยิ้มออกมาจากใจจริง เชอะท่านสิถึงจะมีความในใจ เซียวซึงฮวายิ้มก่อนจะชี้ไปที่เทียบเชิญพลางกล่าวว่า ที่ท่านพูดก็ถูก ข้าเพิ่งมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ ไม่รู้จักใคร จะหาสามีที่ดีให้เพ่ยเหิงได้อย่างไร ไม่สู้เริ่มต้นจากฮูหยินของอันหนานโหผู้นี้ นางส่งเทียบเชิญมา ท่านก็ช่วยเขียนจดหมายตอบแทนข้าหน่อย บอกว่าข้าจะไปร่วมงานตรงเวลา ขอบคุณนางด้วยที่เชิญข้าไป เสี่ยวจันถิงได้ยินเช่นนี้ ก็เดินไปฝนหมึกด้วยตนเอง เขาหันมาถามนางอีกครั้งว่าจะพูดอย่างไร จากนั้นจึงหยิบพู่กันขึ้นมาเขียนจดหมายตอบ จดหมายตอบถูกส่งให้บ่าวรับใช้ นำไปส่งต่อให้คนส่งสาร เสี่ยวซึงหัวหยิบผลไม้ชิ้นหนึ่งที่สาวใช้ ยกขึ้นมาป้อนให้เสี่ยวจันถิง เสี่ยวจันถิงชะงักไปเล็กน้อย ด้วยความประหลาดใจ แต่จากนั้นก็ก้มลงกินช้าๆ เสี่ยวซึงหัวยิ้มให้เขา นี่เป็นรางวัลขอบคุณที่โหเย่ช่วยเขียนจดหมายแทนข้า เสี่ยวจันถิงรู้สึกว่าผลไม้ที่นางป้อนให้ช่างหวานเหลือเกิน จริงๆแล้วนี่ก็เป็นรสชาติที่นางชอบ ส่วนเขาไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ แต่เพราะนางเป็นคนป้อนให้ เขาจึงรู้สึกว่ารสชาติของมันไม่เหมือนเดิม เขาอดนึกถึงสมัยเด็กๆไม่ได้ ตอนนั้นนางกำลังนึ่งไอ้วอวออยู่ในห้องครัว เขาทำงานหนักมาทั้งวัน พอกลับมาถึงบ้าน นางก็รีบหยิบไอ้วอวอชิ้นหนึ่งมาป้อนให้เขาถึงปาก ตอนนั้นเขารู้สึกว่าขนมไอ้วอวออร่อยมาก ทั้งนุ่มทั้งรสชาติดี หลังจากที่จากบ้านเกิดมา เขาก็ไม่เคยกินไอ้วอวอที่อร่อยแบบนั้นอีกเลย เสี่ยวจันถิงทอดถอนใจ เอื้อมมือมาจับมือภรรยา จากนั้นจึงส่งยิ้มพลางกล่าวว่า ซึ่งฮาวา เจ้าว่าถ้าตอนนั้นข้าไม่ได้จากบ้านไป ตอนนี้เราจะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร เราอาจจะมีลูกเพิ่มขึ้นอีกสองสามคน เพราะท่านคงต้องขึ้นเขาไปล่าสัตว์ และออกไปทำนาทุกวัน ส่วนข้าก็คงวุ่นวายอยู่กับงานบ้าน สรุปแล้วก็คงไม่สุขสบายนัก เสี่ยวซึงฮัวตระหนักดี ซ้ำต่อมาที่บ้านยังประสบอุทกภัย และภัยจากแมลงศัตรูพืช หลังจากนั้นก็ยังมีโรคระบาดเกิดภัยสงคราม หลังจากเผชิญกับภัยต่างๆเหล่านี้ติดต่อกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไร เสี่ยวจันถิงก้มหน้าลง จับมือของภรรยาตนเอง เห็นมือของนางอ่อนนุ่มขึ้นมาก ผิวหนังหยาบกร้าน ค่อยๆจางหายไปก็อดนึกถึงเรื่องในอดีตไม่ได้ เขากล่าวเสียงแหบพร่า ซึงฮวา หากเลือกได้ตอนนั้นเจ้าอยากให้ข้าจากไปหรือไม่ เสี่ยวซึงฮวาเงยหน้าขึ้นมองใจคิดว่าดวงตาของชายผู้นี้ช่างดูล้ำลึกราวกับมหาสมุทรที่ลึกจนไม่เห็นก้นบึ้งทำให้ผู้คนไม่อาจเข้าใจได้เลยนางคิดอยู่ครู่หนึ่ง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่านเองก็ไม่ใช่สตรีที่ถูกเลี้ยงดูอยู่แต่ในเรือนจะมาย้อนคิดถึงเรื่องในอดีตทำไม อดีตที่ผ่านไปแล้วก็เหมือนน้ำที่สาดออกไม่มีวันย้อนกลับมาได้อีกยามนี้ท่านเปลี่ยนด้วยอำนาจวาสนาพวกเราเองก็ได้กลับมาพบกันครอบครัวได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าสำหรับพวกเราแล้วถือเป็นเรื่องที่โชคดีมากจะคิดถึงเรื่องอื่นอีกทำไม เสี่ยวจันถิงฟังว่าอดีตที่ผ่านไปแล้วก็เหมือนน้ำที่สาดออกก็รู้สึกว่าในคำพูดนั้นมีความทุกข์แอบแฝงอยู่มากมายแต่เขาเป็นบุรุษมีหลายเรื่องที่ไม่อาจพูดออกมาตรงๆจำต้องอดกลั้นเอาไว้ชายหนุ่มคว้าร่างนางมากอดไว้แนบอกพลางก้มลงจุมพิตแก้มของนางเบาๆด้วยความรักอย่างลึกซึ้งแต่ในใจของเสี่ยวซึงฮวากำลังคิดถึงหลัวชิงอี้เงาร่างของหลัวชิงอี้กับเสี่ยวจันถิงผุดขึ้นในสมองของนางจากนั้นก็เริ่มเปรียบเทียบกันหากเปรียบเทียบหลัวชิงอี้กับบุรุษซึ่งสนิทสนมมาตั้งแต่เด็กซ้ำโตขึ้นมาก็ยังแต่งงานกับนางอย่างเสี่ยวจันถิงหลัวชิงอี้ก็ยังห่างไกลออกไปมากยกตัวอย่างเช่นเสี่ยวจันถิงสามารถคว้านางเอาไปกอดไว้แนบอกแต่หลัวชิงอี้ไม่เคยกล้าทำแบบนี้มาก่อนแต่ไหนแต่ไรมาหลัวชิงอี้ปฏิบัติต่อนางด้วยความระมัดระวังไม่กล้าพูดมากแม้แต่หนึ่งประโยคไม่กล้าเข้าเข้ามาใกล้แม้แต่หนึ่งก้าวนึกถึงเรื่องนี้นางก็รู้สึกตื้อขึ้นมาในอกเจียวซึงหัวซุกหน้ากับอกของสามีพางคิดเสียใจแทนบุรุษอีกคนหนึ่งนางผิดต่อหลัวชิงอี้ผิดต่อเขามากมายนัก แต่ระหว่างหลัวชิงอี้กับเสี่ยวจันถิงนางย่อมต้องเลือกเสี่ยวจันถิงอย่างไม่ต้องสงสัยเสี่ยวจันถิงก้มลงมามองดวงตาที่เหม่อลอยของนางพางถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ซึงฮวา แต่เสี่ยวซึงฮวากำลังคิดเรื่องของหลัวชิงอี้จึงไม่ได้ยินเสี่ยวจันถิงเงียบไปครู่หนึ่งก็เอ่ยขึ้นอีก ซึงฮวา เสี่ยวซึงฮวาสะดุ้ง อืมพี่เทียต้านมีอะไรหรือ เสี่ยวจันถิงมองแววตาเหม่อลอยของนางก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยว่า คิดอะไรอยู่
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ